สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 22 มิถุนายน 2563 นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เราคิดว่าน่าจะมีความผันผวนในเชิงลบนะคะ จากปัจจัยภายในของเราเองเป็นหลักนะคะ ก็คงเป็นเรื่องของประกาศล่าสุดของธปท.ที่ออกมาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของ การที่ สั่งให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยงดจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลนะคะสำหรับปีนี้นะคะ ปี 63 นะคะ รวมไปถึงเรื่องของการงดซื้อหุ้นคืนไถ่ถอนหรือว่าซื้อคืนตราสารหนี้นะคะที่นับเป็นเงินกองทุนชั้นที่ 1 หรือชั้นที่ 2 นะคะ เพื่อ ในส่วนของสภาพคล่องนะคะในภาวะที่มีการระบาดของตัวโควิด -19 นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยผลกระทบแน่นอนที่สุดว่าจะมีต่อหุ้นในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็น sector ใหญ่ sector หนึ่งในตลาดหุ้นไทยนะคะเพราะฉะนั้น sentiment โดยรวมของตลาดวันนี้น่าจะมีความเป็น negative จากเรื่องของ แรงกดดันของหุ้นกลุ่มธนาคารนะคะซึ่งจะ มีผลกระทบต่อกลุ่มไหนมากตัวธนาคารตัวไหนมากหรือว่าเป็นพิเศษหรือว่ามีกฎเกณฑ์อื่นๆที่ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ร่วมกันมีผลกระทบต่อกลุ่มการเงินเนี่ยก็จะมีหลายตัวนะคะซึ่งเดี๋ยวนักวิเคราะห์ในส่วนของธนาคารพาณิชย์ของเราเนี่ยก็จะมาพูดรายละเอียดให้ฟังกันนะคะแต่ในคร่าวๆในภาพรวมเนี่ย sentiment การลงทุนวันนี้น่าจะมีเป็นเชิงลบนะคะเราก็เลยมองให้ตัวแนวรับที่ลึกหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็คือ 1,340 จุดนะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,380 จุดนะคะเราคิดว่าอาจจะมีเรื่องของการสวิตช์เวียนออกจากกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่มีแรงขายแล้วก็ไปเข้ากลุ่มอื่นที่มีความมั่นคงกว่านะคะอย่างเช่นพวกที่มีปันผล ที่ดีๆแทนกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่จะไม่ได้จ่ายเงินปันผลหรือว่ากลุ่มที่ defensive หน่อยอย่างเช่นพวกโรงไฟฟ้านะคะก็ยังมองดูน่าสนใจสำหรับปัจจัยอื่นภายในของเราเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของกลุ่มแบงก์เนี่ย จะมีประเด็นในเชิงบวกของตัวโควิด -19 ที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่วันที่ 28 ที่ไม่พบผู้ติดเชื้อภายในประเทศในความหมายก็คือไม่มีคนที่เกิดไม่มีเหตุหรือเคสที่เกิดจากภายในนะคะส่วนใหญ่เป็นเคสที่เกิดจากภายนอกก็คือเป็น state quarantine ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเรากำลังจะนับเข้าสู่วันที่ 28 ซึ่งเป็นระยะฟักตัวสูงสุดของโรคนะคะโควิด -19 นะคะซึ่งประเทศไทยก็ถ้าผ่านพ้น 28 วันไปแล้วเนี่ยความสบายใจก็จะถูกยกขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความคาดหวังในเรื่องของการผ่อนคลายตัวมาตรการมากขึ้นแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวที่ก็คาดหวังว่าน่าจะมีแรงกระตุ้นเข้ามาค่อนข้างที่จะมากเป็นเป้าหมายหลักของทางรัฐบาลนะคะในการกระตุ้นตัวเศรษฐกิจนะคะในส่วนของ Travel Bubble ที่พูดค้างๆกันเอาไว้นะคะอาจจะมีการปรับตัวหลักเกณฑ์หรือว่ากฎเกณฑ์ให้ relax มากขึ้นนะคะแต่คิดว่าคงเป็นไปได้ยากที่จะเปิดทั้งหมดเพราะว่าตัวสถานการณ์ของโควิด -19 ในต่างประเทศเนี่ยก็ยังมีความน่าเป็นห่วงอยู่สำหรับยอดผู้ติดเชื้อล่าสุดเมื่อเช้าเปิดดูก็ประมาณ9ล้านรายนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อ ทั่วโลกนะคะแล้วก็ในหลายๆประเทศที่คลายล็อกดาวน์ในเฟสที่2ไปเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีการกลับมาของโลกนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคง มีจำนวนน้อยมากนะที่จะมีการกลับไปใช้การล็อกดาวน์เหมือนเดิมก็ส่วนใหญ่จะประกาศว่าจะเดินหน้านะคะก็คือมุ่งในเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลักนะคะให้การควบคุมโรคเนี่ยก็คงขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนะคะพิจารณาเรื่องของความเหมาะสมนะคะในการผ่อนคลายบางส่วนที่จะทำให้การควบคุมโรคอยู่ในสถานการณ์ที่รับมือได้นะคะซึ่งไทยเราเนี่ยคิดว่าน่าจะเดินหน้าไปในทิศทางนั้นเช่นกันนะคะแต่ว่าก็ยังต้องรอดูว่ากฎเกณฑ์ที่หรือมาตรการที่จะประกาศออกมาที่จะรีแลกซ์บางส่วนและควบคุมบางส่วนตรงนี้เนี่ยได้มากแค่ไหนนะคะซึ่งสถานการณ์ข้างนอกเนี่ยต้องบอกว่าที่จีนเนี่ยก็ยังมีรายงานผู้ติดเชื้อแต่จีนเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าตัวเองควบคุมได้นะคะประกาศว่ายืนยันเรื่องของการควบคุมโรคได้ถึงแม้จะมีพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่ปักกิ่งเรื่อยๆก็ตามนะคะส่วนสหรัฐเนี่ย ก็น่าระวังมากขึ้นจำนวนผู้ติดเชื้อดีดตัวขึ้นค่อนข้างจะกลับมาแบบระดับแบบประมาณ 30,000 รายต่อวันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสเปนนะคะทางฝั่งยุโรปนะคะก็ดูมีความน่ากังวลนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้คิดว่าตลาดค่อนข้างมีความระมัดระวังในการเทรดนะคะแต่ว่าก็พอมีรูมถ้าลงไปแถวแนวรับ1340ก็ยังมองน่าสนใจเพราะต้องไม่ลืมว่า ถ้ายิ่งลงไปลึกเนี่ยความน่าสนใจในการซื้อของกองทุนพวก SSFX ซึ่งจะหมดภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ยก็จะเริ่มมีความน่าสนใจมากขึ้นถึงแม้จะไม่ได้คาดหวังจำนวนเม็ดเงินที่มีจำนวนมากเหมือนกับLTF ก็ตามนะคะแต่ว่ายิ่งตลาดลงเนี่ยเงินตรงนี้เงินส่วนนี้ก็จะเข้ามาช่วยประคองได้ในระดับหนึ่งนะคะเราคิดว่าเป็นแบบนั้นนะคะ Portfolio Model นะคะยังถือ BDMS นะคะ GPSC แล้วก็ CBG นะคะส่วน Technical Pick เนี่ยมีหุ้น3ตัวนะคะวันนี้มี ESSO นะคะ JMT แล้วก็ตัวปตท.สผ.ค่ะ
ก็เป็นตัว AOT นะครับ ก็ประเมินจุดต่ำสุดตัว AOT เองเนี่ยก็มีการประเมินจุดต่ำสุดนะครับ ของเขานะครับว่าน่าจะอยู่ในปี 64 นะครับโดยตัว AOT เนี่ยได้มีการ ให้ข้อมูลนะฮะคาดการรายได้ที่แจ้งกับเซ็ตไปเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนนะครับที่คาดว่าในปีบัญชีปี 63 ก็คือตุลาถึงกันยาปี 63 นะครับรายได้เนี่ยจะลดลงไป 50.7% เทียบ year on year นะครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบจาก ในช่วงของ 8 เดือนหลังนะครับโดยประเมินว่าผู้ใช้บริการเนี่ยจะอยู่ที่ 69 ล้านคนนะฮะหรือลดลง 51.3% year on year นะครับถ้าแยกเนี่ยก็จะเป็นภายในประเทศเนี่ยลดลง 45.9% แล้วก็ระหว่างประเทศเนี่ยลดลง 55.1% นะครับแล้วก็ในปี 64 เองเนี่ยยังคาดต่อว่ารายได้จะปรับตัวลดลงไป 42.2% นะครับอันนี้ก็จากผลกระทบที่จะเข้ามาเต็มปีนะครับโดยคาดผู้ใช้บริการสนามบินทั้ง 6 แห่งเนี่ยจะปรับตัวลดลง 44.7% นะครับมาอยู่ที่ 8.14 ล้านคนนะครับโดยในประเทศเนี่ยจะลดลงนะครับ 23.3% แต่ระหว่างประเทศเนี่ยจะลดลงหนักกว่าในปี 63 นะฮะคือลดลง 63.3% นะครับโดยสมมุติฐานนี้เนี่ยตัวบริษัทมองว่าเป็น base case นะฮะเพื่อใช้ในการบริหารงานภายในนะครับบนสมมุติฐานว่ายังมีการระบาดระลอก 2 ในหลายประเทศนะครับเงื่อนไขด้านสาธารณสุขในแต่ละประเทศนะฮะการกำหนดนะฮะกักกันโรคของผู้เดินทางมาจากต่างประเทศของประเทศไทยนะฮะแล้วก็การวัคซีนนะฮะจำหน่ายในเดือนกรกฎาคมปี 64 นะฮะจนสามารถ ควบคุมการระบาดของโรคโควิด -19 ได้ทั่วโลกนะครับทำให้เศรษฐกิจก็มองว่าจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเริ่มฟื้นตัวในปี 65 นะครับแล้วก็ยังมีการคาดการณ์ไปถึงปี 65 นะฮะว่าผู้ใช้บริการนะครับจะปรับตัวเพิ่มขึ้นจากปี 64 เนี่ย 185.5% เทียบ year on year นะครับแต่ก็ยังคงต่ำกว่าปี 62 ก่อนเกิดโควิด -19 นะฮะอยู่ 23.3% แล้วก็คาดว่าจะกลับมาสู่ระดับปกติเนี่ยในปี 66 ที่ 144.20 ล้านคนนะครับโต 32.4% จากปี 65 นะครับแล้วก็เริ่มดีกว่าปี 62 นะครับอยู่ 1.6% นะครับที่มีผู้ใช้บริการ 141.87 ล้านคนนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยหากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปจากที่ทาง AOT คาดไว้เนี่ยทางบริษัทก็บอกว่าจะมีการประเมินใหม่ ต่อไปนะครับ สำหรับในเรื่องของการเปิดให้มีการบินภายในประเทศนะครับ เรามองว่ายังไม่ได้มีผลอย่างมีนัยยะกับตัว AOT นักนะฮะเพราะเนื่องจากการบินภายในประเทศเนี่ยจะมีค่า PSC อยู่ที่คนละ100 บาทนะฮะเมื่อเทียบกับระหว่างประเทศที่700 บาทอีกทั้งยังเปิดแค่บางส่วนนะฮะจึงไม่ได้มีนัยยะสำคัญต่อการฟื้นตัวของการดำเนินงานนักนะครับ อีกทั้งยังมีการช่วยเหลือนะครับผู้ประกอบการนะครับซึ่งยังคงระยะเวลาเดิมคือถึงปี 2565 นะครับ และอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้หากสถานการณ์ดีขึ้นหรือแย่ลงไปกว่าที่คาดเอาไว้ตัว Satellite Terminal นะครับอันนี้ก็ต้องเลื่อนเปิดนะครับไปเป็นตุลาปี 64 จากเดือนเมษา64นะฮะแต่ก็ยังคงต้องคำนึงถึงผู้ใช้บริการในตอนนั้นด้วยนะครับว่าการเปิดแล้วเนี่ยจะคุ้มหรือไม่นะครับส่วน Airport City เนี่ยน่าจะมีความชัดเจนจากโครงการใน 2-3 เดือนข้างหน้านะฮะหลังจากได้เซ็นสัญญาต่ออายุกับตัวกรมธนารักษ์นะครับให้นานขึ้นแล้วก็การประกาศเป็นพื้นที่สีน้ำเงินนะครับเพื่อให้ดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้นะครับประมาณการของ AOT เนี่ยต้องบอกว่าต่ำกว่าที่ทางฝ่ายคาดการไว้ค่อนข้างเยอะนะก็ถือว่าเป็น downside risk ข้างหน้านะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย AOT ก็มีมาตรการในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายเพื่อพยุงสถานการณ์ด้วยเช่นกันนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยได้มีการปรับลดค่าใช้จ่ายลง 20% นะฮะแล้วก็จะลงอีก 20% ในอนาคตนะครับอย่างไรก็ตามทางฝ่ายยังขอคงราคาพื้นฐานปี 63 ที่ 59 บาทไว้ก่อนนะครับโดยคาดกำไรจะอยู่ที่ 6,655 ล้านหรือปรับตัวลดลงไปถึง 73% เทียบ year on year นะครับแล้วก็จะติดตามแนวโน้มต่อไปนะฮะในเรื่องของตัวโควิด -19 ที่จะมีผลกระทบต่อผู้ใช้บริการสนามบินทั้ง 6 แห่ง ราคาพื้นฐานเนี่ยถือว่าเกิน ราคาปัจจุบันถือว่าเกินพื้นฐานที่เรามองไปแล้วนะครับเราก็ปรับคำแนะนำลงนะครับจากถือเป็นขายนะสำหรับตัว AOT นะครับ
ค่ะก็ในส่วนของตัว KSL นะคะก็ต้องบอกว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมเนี่ยก็ดูมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะแม้ว่าในเรื่องของตัวการบริโภคเนี่ยอาจจะลดลงนะคะจากโควิดที่เกิดขึ้นนะคะรวมถึงในเรื่องของราคาน้ำมันเองเนี่ยที่ลดลงก็ทำให้ตัวการนำอ้อยไปผลิตเป็นน้ำตาลเนี่ยมากขึ้นนะคะทำให้ตัวราคาเนี่ยอาจจะขึ้นได้ค่อนข้างไม่เยอะนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่มองก็คือในเรื่อง โควิดที่เกิดในบราซิลเองแล้วก็การส่งออกน้ำตาลที่มากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้มีการแย่งกันขนส่งกันเกิดขึ้นนะคะทำให้ตัวการส่งออกน้ำตาลเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนะคะรวมถึงเรียลที่อ่อนค่านะคะ แนวโน้มช่วงที่เหลือของปีเนี่ยดีขึ้นนะคะปัจจัยก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายพิเศษที่มากอย่างในช่วงไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะคะ รับรู้กำไรจากบริษัทร่วมก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยังดีขึ้นนะคะเทียบกับปีที่แล้วนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยจากต้นทุนอ้อยที่เพิ่มขึ้นการดำเนินงานที่ต่ำกว่าคาดทำให้ทางฝ่ายปรับประมาณการปี 63 นะคะลงนะคะเป็นขาดทุนสุทธิ374 ล้านนะคะ ภายใต้ยอดขายเนี่ยลดลง 15% ที่ 14,870 ล้านแล้วก็มาร์จิ้นลดลงจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยณราคาปัจจุบันเนี่ยมองว่าผลราคาน้ำตาลเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะแนวโน้มช่วงที่เหลือของปีดีขึ้นนะคะแล้วก็ valuation เนี่ยก็ไม่ได้แพงมากนะคะปัจจุบันเทรดอยู่บน price per book ที่ประมาณสัก 0.5 เท่านะคะปรับคำแนะนำเป็นทยอยซื้อนะคะราคาพื้นฐาน 2.50 บาทค่ะ
ต่อที่กลุ่มธนาคารนะครับ มีข่าวทางธนาคารประเทศไทยนะครับ ขอให้ธนาคารพาณิชย์นะครับ งดจ่ายปันผลนะครับ ระหว่างกาลในปี 63 นะครับ นอกจากนี้ยังให้งดการซื้อหุ้นคืนนะครับ ไถ่ถอนหรือซื้อคืนตราสารหนี้นะครับ ที่นับเป็นเงินกองทุนชั้นที่ 1 หรือชั้นที่ 2 นะครับ นอกจากนี้ยังมีการให้สถาบันการเงินนะครับ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยรายย่อยนะครับ โดยอัตราสินเชื่อบัตรเครดิตนะครับ ลดลงจาก 18% เหลือ 16% สินเชื่อวงเงินหมุนเวียนนะครับ ลดจาก 28% เหลือ 25% สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ลดจาก 28% เหลือ 25% นะครับ โดยอันนี้เป็นข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่ามีข้อแตกต่างจากข่าวที่ ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ คือมาตรการนี้นะครับจะมีผลบังคับใช้นะครับ ตั้งแต่ 1 สิงหาคม 63 ถึง 31 ธันวาคม 64 นะครับ จากเดิมที่ข่าวก่อนหน้านี้นะครับ มาตรการนี้จะใช้ในวันที่ 1 กรกฎาคมแล้วก็สิ้นสุด 31 ธันวาคม 63 นะครับ มาตรการดังกล่าวนะครับ ออกมาเพื่อให้กลุ่มธนาคารนะครับ มีเงินกองทุนเพียงพอที่จะรองรับความผันผวนทางเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็จะทำให้ความสนใจใน ความน่าสนใจนะครับในการลงทุนในหุ้นกลุ่มธนาคารลดน้อยลงนะครับนอกจากนี้นะครับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับจะทำให้รายได้ของสถาบันการเงินลดต่ำลงด้วยนะครับ ไม่เพียงเฉพาะธนาคารเท่านั้นนะครับ โดยเฉพาะบริษัทที่มีธุรกิจบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลมากๆนะครับอย่าง KBank SCB KTC และ AEON และบริษัทที่ทำเช่าซื้อนะครับคือ TCAP KKP Tisco ส่วน MTC และสวัสดิ์นะครับได้รับผลกระทบไม่มากนะครับเพราะคิดอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าเกณฑ์อยู่แล้วนะครับ อีกตัวนะครับ BBL นะครับเราคาดผลประกอบการไตรมาส 1นะครับจะมีกำไรอยู่ที่ 11,300 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 21% year on year เนื่องจากคาดว่า ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยจะลดต่ำลงนะครับและรายได้จากทาง Permata จะมาช่วยหนุนนะครับคาดว่ากำไรจะเพิ่มขึ้น 47.4% Q1Q นะครับเนื่องจากไม่มีผลขาดทุนจากเครื่องมือทางการเงินเหมือนในไตรมาสก่อน และมีกำไรจาก Permata เข้ามาด้วยนะครับ ค่าสินเชื่อ BBL ในช่วงไตรมาส 2นะครับจะเติบโตต่อนะครับโดยความต้องการสินเชื่อธุรกิจซึ่งเป็นสินเชื่อที่ BBL เป็นความเชี่ยวชาญน่าจะยังมีต่อเนื่องนะครับหลังจากการขายความมั่นใจในตลาดหุ้นกู้ อย่างไรก็ตามนะครับคาดว่า NPL จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับจากไตรมาสก่อนที่มีอยู่ที่ 3.5% คงประมาณการกำไรปี 63 ไปที่ 32,400 ล้านนะครับลดลง 9.6% year on year คงราคาพื้นฐานไว้ที่ 124 บาทนะครับโดยมองว่า BBL จะเป็นธนาคารที่ได้รับผลกระทบ จากมาตรการลดอัตราดอกเบี้ยที่ทางธนาคารประเทศไทยออกมาช่วยเหลือลูกหนี้ไม่มากนะครับอย่างไรก็ตามราคาหุ้นเข้าใกล้ราคาพื้นฐานแล้วนะครับจึงปรับลดคำแนะนำลงมาเป็นทยอยซื้อนะครับ สำหรับ BBL สำหรับมุมมองตลาดแล้วก็ประเด็นสำคัญในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ